โอเคครับสำหรับใครที่คลิกเข้ามาผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากใช่ไหมเพราะทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ตรงหน้าครับผมว่าผมประกาศพักงานเพื่อนของฉันก็คือเล่มที่6ครับผม ผมประกาศพักงานไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยมาทำต่อเดี๋ยวผมอย่าเพิ่งทุกคนอย่าเพิ่งสงสัยหรือตกใจอะไร ผมมีเหตุผลของผมฮะ ก็เนื่องจากว่าการ ทำของอันเนี้ยที่จริงอ่ะผมบอกก่อนว่าผมทำเกือบจะเสร็จแล้ว เหลืออยู่แค่นิดเดียวแก้ไขแค่นิดหน่อยแต่เนื่องจากมันมี คำขออย่างหนึ่งของคนที่มาช่วยผมพากย์เขาได้บอกว่าส่วนใหญ่ที่เขาได้รับบทเนี่ยเขามักจะได้รับบทน้อยหรือบทที่ไม่ได้ดีเด่นอะไรซึ่งส่วนนี้เนี่ยผมได้บอกเขาไปแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับบทครับพอคุยกันไปมาเนี่ย ผมเลยตัดสินใจว่า ถ้าเขาอยากให้ทุกคนได้รู้จักเขามากกว่านี้ผมเลยให้เขา แก้งานใหม่ ใช่ครับผมให้เขาแก้งานพากย์ใหม่ทั้งหมดเลย ให้เขาได้พากย์ตัวละครที่เขาได้รับเนี่ยออกมาให้มันได้ดีที่สุดให้ทุกคนได้จดจำเขาได้ว่าคนเนี้ยก็เป็นนักพากย์ที่พากย์ได้นะไม่ธรรมดาผมอยากให้มันเป็นอย่างนั้นครับผมเพราะนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการส่วนใครที่พากย์มาแล้วก็อย่างคุณแคนดี้ไม่ต้องห่วงครับของคุณไม่มีอะไรแก้ฮะซึ่ง พักงานเนี่ยอาจจะพักงานแค่ชั่วคราวใช่ไหมให้เขามาแก้งานเฉยๆ ไม่ใช่ครับ การพักงานครั้งนี้ คือ ไม่จำกัดเวลาครับผมว่าอาจจะพักไป1เดือน2เดือนหรือกี่เดือนก็ได้อันนี้ผมต้องบอกเลยว่า ขอโทษทุกคนครับถ้าทุกคนอยากดูตอนที่6มากแล้วจริงๆผมต้องขอโทษด้วยนะครับผม เรื่องนี้เนี่ยผมไม่ใช่ว่าผมไม่แคร์คนดูครับแต่ผมแคร์ ทุกๆคน เขาอุตส่าห์เสียเวลามาช่วยผมแล้วเขาอยากพากย์ออกมาให้ดีสุดผมก็จะจัดให้ ผมจะให้เขาพากย์แก้ใหม่จนกว่า มันจะออกมาดีที่สุดถึงแม้ว่าเขาจะคิดว่าเขาทำไม่ได้แน่ๆผมก็จะทำให้เขาทำให้ได้ฮะเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าเล่มที่6นี้จะได้ออกมาตอนไหนผมไม่อาจบอกได้ครับผมไม่อาจบอกได้จริงๆ ก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับผม ถ้ามันมีช่องทางอื่นที่ทุกคนไปดูได้หรือไปดูต้นฉบับรอก่อนก็ได้ครับผม แต่ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำออกมาเลยทำให้ทุกคนออกมาเลยตอนนี้เลย ผมคงทำไม่ได้จริงครับ ต้องขอโทษด้วยครับผม พอผลงานออกมาแล้ว ผมอยากให้ทุกคน ดูเสียงพากย์ของคนพากย์แต่ละคนด้วยนะครับ พยายามให้คะแนนของแต่ละคนนะไว้เจอกันครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่กำลังจะมานะครับผม See you again ฮะ